เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว้าว
ฮะ
นั่นไง
ครับเก็บอาวุธ
กระดาษพี่กระดาษพี่
มึงลงไปดิไอ้เหี้ยเซิร์ฟผมขับเองไอ้สัตว์
น่ะ กูโดนดิมึงมึงเป็นคนเสนอแท้ๆมึงพี่ตีมึงมึง
อ๋ออย่าอย่ามึงเรียกมึงอย่าเรียกเรียกพี่เลยเหี้ยมึงเรียกไอไปเลยไอ้สัตว์ไอ้แจ็คลงดิ ไอ้เซิร์ฟอย่าเรียกพี่เลยเหี้ยมึงจะเรียกขนาดเนี้ย
เออ
พูดไปเซิร์ฟพูดไปพูดไปมึงพูดเองนะไอ้ตี
ไม่เอาอ่ะ พี่ตีพี่ตีเป็นพี่ที่ผม love
อืม ไอ้ตีมันรักน้องไอ้เหี้ยแจ็คขโมยกางเกงมันยังยอมใส่บ็อกเซอร์เดินเข้าเซเว่นเลยสัตว์
ถูก พี่คนนี้มีแต่ให้อ่ะ
อืม ดีนะมันไม่เอากางเกงในไปด้วยไอ้เหี้ย
ใช่
โชยเลย
เอาระเบิดมาด้วยนะระเบิดมาด้วยนะ
โชยเลยอ่ะวันนั้นอ่ะ ดีนะผมมีน้ำหอมในรถอ่ะไม่งั้นจะแย่อยู่อ่ะไกลอยู่อ่ะ
เอายังผ่านด้วยนะ ไอ้สมหายไปไหนอ่ะ
นั่นอะไรอยู่
อุ้ย
โอเคจู ไปแล้วจู
โชคดีโชคดี
เอ้ยยัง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  พี่ตียังพี่ตียังพี่ พี่ตีเปิดรับของมันเนี่ยมีบอลด้วยเหรอ
ขับออกไปข้างหน้าเลยขับออกไปข้างหน้าเลยขับออกไปข้างหน้าเลย
เยอะจัด
เอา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 
เพื่อนเอามายัง
เรารอลุงพี่ตีพี่ตีเรายิงลุงอยู่ข้างหลัง พี่ลุงไม่เห็นจริงเหรอ
ไอ้ตีวิ่งมาเร็ว เหี้ยโอ๊ย
แล้ว
กูโดนยิง กูโดนยิงไอ้เหี้ยแจ็ค
มีสี่สยองสองเลยระวังโค้นระวังโค้น
ไอ้แจ็คไอ้เซิร์กไอ้เหี้ยแจ็ค สู้ดิต้องสู้แล้วไอ้เหี้ยต้องสู้แล้วต้องสู้แล้วไอ้เหี้ย
เอาดิ
เดี๋ยวดิ
เดี๋ยวเล่นไกลๆกู
ถอยถอยถอยค้อนถอยสิ
แต่คนมาขามค่อยเล่น หายใจพี่บุ้มหลบไปก่อนพี่
เอาดิซ้ำแล้ว
ไอ้ไม้ไม้พูไม้พูตีไม้พูตี ตีหัว
ไม่ตายหรอกไอ้สัตว์เพื่อนกูมายังวะ เพื่อนกูมาเร็ว
ไอ้ที่ไปไปเลยขับไปเลย
ไอ้
โจ
ขับ
ไอ้โจ
ไปเลยไปไปด้วยคนนึงนั่งใครก็ได้
มา
ขับไปครับ
ชุบพี่บูมชุบพี่บูม ชุบพี่บูม
แทงแทงไปแทงไป
เอาเลยไม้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 ต่อเลยไม้ต่อเลย
เอาเอาเอาไอ้หน้ามาดิเอาไอ้หน้ามาดิจะห่อศพ
เป็นหลุด
เจ๊ปล่อยเจ๊ปล่อยจะห่อศพ
เรียบร้อย
อะไรกันวะ
ศพเลยห่อศพ โอ้ย
ไปปากน้ำเล่นไหมไปปากน้ำเล่นไหม
ทีละคนได้ไหมครับพี่
ชุบเพื่อนชุบเพื่อน
ชุบเพื่อนด้วยครับ
หมดแล้วพี่ชุบหมดแล้ว
หออยู่
ตีเขาหน่อยเจ๊ตีไปเจ๊ตีไปตีไปตีไป
หออยู่ ไอ้หนวด เอาใครเอาเคสใครเอาเคสใครเอาเคสอุ้มไป
เร็ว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 ตำรวจมาแล้วไปอยู่ไหน
ไป
ถอย
ไปว้าวขึ้นรถ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว้าว
ฮะ
นั่นไง
ครับเก็บอาวุธ
ยังไม่ล้ม
ตายแล้วตายเฮ้ยตำรวจมา
หยุดหยุดหยุด
พอพอพอ
พอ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 
ถอยออกเลยครับถอยออกเลย
ถอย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 
นี่ไม่ใช่ยังไม่ใช่เขตบ้านนะ ดูด้วยนะครับ
เพื่อนกูหายไปไหน
ได้ครับ เก็บวุฒิครับเก็บวุฒิด้วย
ไอ้ซัก ไอ้แจ็คอะ ไอ้เหี้ยแจ็ค ตำรวจไอ้ตีกับไอ้แจ็คหาย
ครับโดนหอบเปไปแล้วครับ ขึ้นมาละ ได้แค่เปได้แค่เปมาอันหนึ่งนะ หมอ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 พาเขาไป โอเครับทราบรับทราบ
อะไร
หนึ่งหกหนึ่ง
ก่อนเป็นภาพตัดไปแล้วลุงไม่รู้ใคร
ไปไปอุ้มพาเขาอุ้มเขาไปในบ้านให้ช่วย
เฮ้ยเอาลุงมาหน่อย บอก
ไหวไหวชิวไหวชิวไหวชิวกูไหวชิวกูคนเดียวพอไอ้เหี้ย
ว่าไงบุ๊ท รอก่อนมาดูพวกขยะอยู่ แค่นี้ก่อน เออเออเดี๋ยวค่อยว่า
เก็บปืนได้ลุงลุงลุง
ไปแล้วกูได้คนแล้วไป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  เซิร์กอยู่ไหนเซิร์ก เซิร์ก
ลุงไปเลยลุง
ไอ้เซิร์กอะ
เซิร์กเซิร์กไปแล้วครับไปไปผมไปแล้ว
ลงไปด้วยไปด้วยไปด้วยเฮ้ยรอรอด้วยรอด้วยลงก่อน
เซิร์กคันไหนอะ
ไปดูไปดู
ไอ้เหี้ยมันล็อกมันล็อกมันล็อกมันขึ้นมันเจอเลเบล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  เหี้ยแท็กไอ้เหี้ยโคตรแรงเลยครับเนี้ย
พวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึงปุ้มตุ้มซูเปอร์เกิร์ลกูเต็มละอู้อู้แล้วก็ จี ที ไอ อีกอู้อู้ get it มาได้ real life อู้อู้อู้เลยฮะอู้ feel like you king feel like this this deep around เมือง Familiecity อ่ะ J K real อ่ะ for you wanna be อ่ะ get it มาได้ rich อ่ะ real family
แบบโนรีพวกมึงอยากจะเกิดไอ้สัตว์ไม่อยากจะโชว์ลากศพมึงเข้าตู้แล้วก็